สวัสดีครับ ผม josave TV อยู่เกม VALORANT part ที่ 4 กันแล้ว ไม่รอช้าเราเชิญกันเลย
Reyna, the souls you consume, do you hear their voices as I do?
โอเคครับ เสียงเพลงเหรอ มีเสียงเพลงด้วยเหรอ เพิ่งเคยได้ยินครับ รู้ผมเปิดคลิปไว้ ผมก็ไม่ได้เปิดนี่ แล้วเสียง ก็ไม่มีเสียงนี่
Spike down A.
ระแวงเหมือนกันนะเนี่ย <coughs> ถ้าเสียงเบาไปก็ ขอโทษนะเกมเนี้ย
One enemy remaining.
ผมรู้สึกว่ามันเป็นแต่เมื่อวานนี้แล้ว
Spike planted.
ผมไม่ค่อยมาทางจุด B หรอกครับ อยู่แต่จุด A ปืนสวยดี ไม่เก็บดีกว่า
That was easy.
ถนัดปืนนี้มากกว่าครับ 3เหรอ เอานี้เราซื้อนี้แล้วกัน ผมชอบเล่นปืนนี้ครับ แรง แต่ยิงไม่ต่อเนื่องครับ แต่3นัดนะต่อเนื่องอะตรง นัดที่4ไม่ตรงแล้ว โอเค อย่างที่เห็นครับ ดี แรง นะ แห้งแน่นอน 3 นัด
Many enemies see. Reloading.
No hard feelings.
Spike planted.
Ay, corazón.
One enemy remaining.
Results.
ระแวงทุกที่
Did you really expect them to work? Reloading.
รู้สึกว่าเอาง่ายเลยนะผมกะว่าจะถ่ายปุ๊บแล้วรีบลงไงตอนแรกอะ
You are ready for a light show?
ถ่ายแล้วคราวนี้เสียงมันไม่ตรงกับภาพครับคราวนี้ผมทำไม่เป็นเลยลบทิ้งแม่งเลย น้อยใจ คอยดูนะถ้าคลิปนี้เป็นอีกผมก็ลงไงผมเอาลงเลยแบบหน้าด้านเลย สแกนรอยมือตรงไหน ห้ามเหรออ่านสั่งคลิปนี้ออกครับ อ่านออกก็ดีสิ
Embarrassing.
ถือปืนไว้ก่อนครับถ้าเดินอย่างเงี้ยเกมพวกนี้ต้องถือปืนไว้ครับ ย่ามสลับมันเป็นมีดเด็ดขาด ยิ่งอยู่ในเขตฐานเขายิ่งห้าม
Spike planted.
Shadows traveling. Blinding.
One enemy remaining.
ระแวงเหลือเกิน
Spike defused.
Reloading.
เพื่อนแบกอีกแล้วครับ <coughs> ผมต้องทำอะไรเลย
Continue on our path.
จะเอาปืนคืนไหมล่ะเพื่อน
It is righteous.
ผมจะใช้ปืนเดิมครับ ถนัดปืนเดิมมากกว่า รู้พิมพ์อะไรมาผมไม่รู้เรื่องหรอกครับ ไม่เห็นมีเลย
One enemy remaining.
เพื่อนแบก ไม่ต้องทำอะไร
Time to stock back up.
น่าตะกี้มันไม่ไหลไปเหรอ หรือว่าเราต้องขึ้นสลิงแล้วเรามันจะขึ้นเอง ก็ช่างเถอะครับ เอ้า หลุมดำรั่ว ใช่เปล่า ไม่รู้พิมพ์อะไรมาครับ
Need a drop. Thank you.
รู้เยอะ
Get out of my way!
Last player standing.
ข้างล่าง
30 seconds left.
You will not kill my ally!
พลาด พลาดอีกแล้ว
We know more than we did before. Let's use that.
พี่เจผิดโต เก่งก็แบกสิครับ ถ้าเก่งแล้วแบกได้ก็แบกสิครับ
I'll show that brimstone true power. There.
ขึ้นไม่ได้
Spike down A. Last player standing.
เดี๋ยวคนดีครับ skin อย่างเท่ อะไรอย่างหรู เทพทูมาเอง
One enemy remaining. Clutch.
นี่ไงล่ะ
Oh, you thought you put up a fight?
ดูเทพทู
My city needs me. I can't be away for long.
โอเค
Let's end this quickly.
I need this.
ดักตรงนี้บ้าง
Thank you.
Wall raised.
Cover going out. Shadows traveling.
ใจเย็น
Where is everyone hiding?
Spike down B.
พลาดอีกแล้ว
One enemy remaining. Spike down B. Last player standing.
I'll outshine all their radiance.
เพื่อนแบกไม่ต้องห่วงครับ ผมก็แค่คนห่วยแตกคนหนึ่งที่มานั่งเล่น ถึงจะอ่อนมากก็ตามทีเถอะ แต่ก็ไม่มีสิทธิ์บ่นครับ เงียบๆใจเย็น
Spike planted.
What?
Reloading.
You will not kill my ally.
Target down.
One enemy remaining. Last player standing.
Cheers. We good. We good.
ชนะต่อเนื่องครับและอีก3ตาผมจะสลับฝั่ง เอาจริงนะ ผมว่า
My power does not ebb. Ask for aid and you shall receive.
ห่วยแตกแล้วแหละ ใช้ปืนนี้ละรู้สึกว่าใช้ปืนนั้น จะไม่ work ฝีมือก็ไม่มีด้วย
Can someone get this? Thank you.
ผมเล่นแล้วผมก็ใช้ skill หรอกขี้เกียจ
Barrier created.
One down. Put down.
โอ้โหทะลุ ยิงทะลุมาเลย ว่าหลบมิดแล้วนะยังจะยิงทะลุอีก
One enemy remaining. Spike down, attacker spawn.
พี่จะโหดไปไหนเนี่ย
30 seconds left.
Grateful I killed you quickly.
Careful now. Buy stuff, ka-ching, little skrrr, then we're done. Yeah?
เข้าใจ อ๋อยังไม่สลับฝั่งคิดว่าสลับฝั่งแล้ว
Can someone get this? Thank you.
ตอนนี้ฝีมือเราห่วยแตกครับ ได้ที่3 แห้ง6เริ่มเกมเปิดมาสวยก็จริง
Begins.
Wall raised.
ยิงไม่โดนเลยสักนัด ฝีมือห่วยครับ ช่วงเนี้ย ฝีมือไม่ค่อยขึ้น แต่คลิปแล้วที่เสียไปฝีมือขึ้น แต่แก้ไม่เป็นเลย
Here.
Welcome to my world. Spike planted.
สุดยอดเลยฮะ
Spotted A.
One enemy remaining.
Unavoidable. Reloading.
Shadows traveling. The spike is defused.
My cameras is broken. Oh, wait.
What do you need?
Okay, it's fine.
โอเค
What do you need?
We will reveal their secrets.
เข้าใจเพื่อน ผมมันห่วยใช่ไหม จ้า
Shadows traveling. Cover going out.
Poor wretch.
Blinding.
Spike planted.
One enemy remaining.
Results.
Squash the last bug.
Attackers win.
โอเคครับ ถ้าดูจากสกอร์แล้ว ผมห่วยที่สุด โอ้ อยู่ประมาณแถวปานกลางครับ ได้อะไรกันไม่รู้ เอาละครับถ้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย